เออจะมี
อืม
สัปดาห์นี้ไลฟ์เกมอะไรดีวะ
ไลฟ์เกมไง
อืมคิดว่าน่าจะอยากได้เกมชิวๆบ้างที่ผ่านมาบวกมาเยอะละ
อ่ะ
มีอะไรแนะนำไหม
ไม่มีอะเห็นกูเป็นช่องไลฟ์เกมไง
เอ้า ก็ถามไว้ก่อนนะ
กูไม่ไลฟ์เกมโอ้แมน
อ่ะอ่ะ ก็ได้ อืม เอาจริงช่วงนี้ก็อยาก นั่นสิอยากสร้างบ้าน Minecraft ไหม
7 Day ก็ได้
7 Day เหรอ <laughs> กลัวว่าจะด่าซอมบี้ไปยิงไปอะดิ
เรียบร้อย เออ
Back to basic ดีกว่ามา Minecraft
แล้วถามกูทำเหี้ยอะไรล่ะนะ เออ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 ก็ได้ก็ได้
เออ เกมมันเหงาอ่ะมาเล่นเป็นเพื่อนหน่อย
เอ้า